เฮ้ยวันนี้จะผ่านแล้วอ่ะ
ผ่านยากจังวะ อ้า อันนี้เราสามารถค่อยๆเลี้ยวได้ <laughs> แน่นแน่นทำไมเนี่ยผ่านไปได้ easy แต่ว่า <laughs> น่ากูจะกูจะผ่านแล้วกูจะผ่านแล้ว เฮ้ยผ่านแล้ว เย้ เออนายสามารถค่อยๆเลี้ยวได้ เฮ้ยไอ้เหี้ยรถลอยไอ้เหี้ยมึงโปรมันเนี่ย คุณนุ่นโปรแน่นอนเลยรถลอยได้เนี่ย
รถไหลอะไรเลยอ่ะแล้วนายนายไปก่อนเลย
ไอ้กะ อะไร ไอ้คันนู้นอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยคันนู้นแม่ง ไอ้คันเนอะ โอ้ยอะไรไงวะ โน้ยกูบินไปนู่น แน่ผ่านยากจังวะ ไอ้ด่านห้าเนี่ย ว้า โอ้โห แล้วมึงเป็น ไอ้ตรงนี้แม่งไอ้ด่านหกแม่งอย่างยากอ่ะ ว้ายว้าย อ๋อไอ้คันสีแดงนั่นคืออะไรไอ้คันสีแดงนะ คันสีแดงไม่ขี้โกง
ป้าป้ากูชอบมึง ฉันชอบเธอ ที่วันนั้นมึงให้กูบอกรักมันนะพูดว่าอะไร
ติดอะไรเนี่ย
กูจะพูดกู
โอ้ยโอ้ย
ต้องรักกูมีกำลังใจในการไปเรียน
ฟักไอ้สัตว์ เหมือนจะลองยืนนิ่ง
สมัยแต่ก่อน อุ้ยเล่นดูนะกูก่อน สวย สมัยแต่ก่อนมันได้สนิท ต้องเอาไปลงเลย ไอ้อย่างหน้าวิ่ง อะไรอ่ะ
เวียดอะไรอ่ะ
แบแม่ยาดิ
อยู่นี่ก็กระเด็น ไอ้เหี้ยกูจะหลุด
กูจะจับไปนะ
ไอ้หนังของแม่งอย่างยากอ่ะ อยากซื้อบ้าน เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
แล้วมันเต่ากลับมากูจะรู้เรื่องไหมอ่ะ ไอ้เบอร์ไอ้เบอร์ก็เต่า อ่าถ้ามึงเล่นโทรศัพท์เองบอกว่าครูใช้นะอย่าบอกว่าว่านะ
เฮ้ย
ถ้าไม่ใช่บอกว่าครูใช้กูจะไม่มี เออครูชัยหนึ่งหนึ่งไม่เยอะรหัสรหัส